คลิปนี้นะคะ บัวจะมาอัปเดตรอบเรือ ช่วง high season ของปี 2568 ถึง 2569 ค่ะ สวัสดีพวกเธอ เราชื่อบัวนะ ขายทัวร์อยู่ที่เกาะหลีเป๊ะสำหรับตารางเรือนี้นะคะ เราจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมเป็นต้นไป โดยขาไปนะคะจะมีรอบ9โมงครึ่งเป็นรอบแรกค่ะ ส่วนรอบที่ 2 คือรอบ 11โมงครึ่งเนี่ยจะมีเรือ 2 ลำให้เลือกคือเรือวิ่งตรงกับเรือแวะเกาะไข่ตะลุเตา ถ้าใครยังไม่เคยมาเกาะหลีเป๊ะนะคะ บัวก็อยากแนะนำให้นั่งเรือลำที่แวะเกาะไข่ตะลุเตาค่ะ ถ้าเคยมาแล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าไม่อยากแวะแล้วเนี่ยนั่งเรือวิ่งตรงดีที่สุดค่ะ รอบสุดท้ายของวันนะคะ จะเป็นรอบบ่าย1ครึ่งค่ะเพื่อนๆ ส่วนขากลับนะคะยังใช้ตารางเรือเดิมค่ะ คือรอบ9โมงครึ่ง11โมงครึ่งและบ่าย1ครึ่งเพื่อนพักที่หาดใหญ่หรือลงเครื่องที่สนามบินหาดใหญ่แล้วอยากมาให้ทันเรือ9ครึ่งจะให้บริการรถ
ถ้าเพื่อน เรา
private เท่านั้นนะคะ แต่ขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะ ว่าไปเรือ9โมงครึ่งเนี่ยจะถึงเกาะประมาณ 11โมงซึ่งรีสอร์ทยังไม่เปิดให้เช็คอินค่ะเพื่อนๆกลัวเดี๋ยวจะไปแล้วนั่งเหงารอนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะสำหรับใครที่จะจองรถหรือจองเรือนะคะ
แล้ว
ก็สามารถคุยกับบัวได้เลย หรือสอบถามไว้ที่คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวบัวมาตอบ ก็บอกแล้วว่าไปหลีเป๊ะกับบัวชัวร์ที่สุดค่ะเพื่อนๆออฟฟิศของหลีเป๊ะเลเวอร์นะคะ อยู่ที่ท่าเรือปากบาลาค่ะเพื่อนๆ